อ่ะคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยนะความสุขสนุกสนาน
ไหม อดีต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 
ตา ตาคะ
อดีตที่ผ่านมา
มาก็สนุกเนาะอยู่กับลูกกับหลานเนาะ
โอ้โห ดีใจนะดีใจ
อ่าตาดีใจ
ดีใจ นานๆทีมาเจอกันครั้งอืม
เมื่อก่อนร้องเพลงอยู่หน้าบ้านเนี่ยเนาะเราอะ
ใช่
พี่เฟื่องอีก
หันมุม
ใช่
คนนึง
กล้องหันมุมกล้องไป
นานๆทีมาเจอกันครั้ง
ครับผม
ค่ะ
อืม เนาะ
เนียนครับ เราล้อมตาไว้แล้วนะครับ ไม่ได้
ไปไม่ได้
พี่พันธุ์
พี่พาโน
ครับผม
ลุงพันธุ์
ครับผม
เขาเรียกพี่พันธุ์พี่พันธุ์แล้วเขาเรียกพี่พันธุ์ตา
อ่
ครับ
สวัสดีค่ะตา
า อันนี้ไม่ได้ปากหวานอีกคนแล้ว
ครับสวัสดีครับยดา
ครับ
ถึงตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึงนะ
มาแล้ว นี
นะพี่ละวัน่นะ
จ้า
นะเอออยู่กันไป
เดี๋ยวผมเป็นพยานให้
ห่างไกลก็ช่างมันเถอะเนาะ
ดูแบบให้เพลิดเพลินเนาะตาเนาะ
ใช่ขอให้เพลิดเพลิน ขอให้อยู่ดีมีสุขก็พอ
แม่นแล้วครับ ขอให้สุขภาพที่แข็งแรงเนาะตาเนาะ
ขอให้ตามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ได้ได้ เดี๋ยวหลานตาอาบน้ำเสร็จหรือเปล่าเนาะ
โอ้ ไปอีกแล้วไป
หาเข้าไปหาหลานเข้าไปหาหลาน
ไม่อ่ะอ่ะแล้วไปก่อนแล้วจะไปก่อนแล้วจะ
ฮะ
เสร็จแล้วนะโมอาบน้ำอุตส่าห์ยืนมองตาตาก็ไม่มอง
อ่าไปเฉยเลย
ตาตา ร้านอาบน้ำเสร็จแล้ว
กอดแล้วว่ะกอดแล้ว
ร้านรออยู่
ไปแล้วไม่
ไปแล้ว
ตากอดแล้วตากอดแล้ว
ตากอดร้านแล้ว ตากอดร้านแล้วโอ้ดีใจมากเลยเนาะ
เนี่ยบรรยากาศนะฮะคือคืนคึกคักนะครับ ตาชาน
ทุกภาคส่วน
แม่น้องมา
ตาชานมา
ลุงช่างป้าสวนมากเนาะก้าวเดินมาอีกหนึ่งปีนะพี่น้อง
ใช่แข็งแรงแข็งแรงนะจะนั่นนะ เพราะว่าต้องให้แข็งแรงมากกว่าเดิมนะ
ด้วย
มาเมื่อไหร่ปีไหนก็เห็นนั่งอยู่ที่ศาลาละ
ยังสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง
มีมีอะไรบ้างที่นั่นขายอะไรบ้างตอนนี้มีกล้วยไหม
ตาชานก็เข้าไปหาหลานอีกรอบหนึ่งนะครับ
ลมโพลมไทรให้กับลูกกับหลานเนาะรักบ้านรักเมือง
ไม่ฟังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ FC อยู่นี่สามร้อยกว่าท่าน
เอาสามร้อยกว่าท่านฝากสินค้าแม่นกด้วยนะคะ อันนี้น้ำพริกสมุนไพรตะไคร้นะคะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มีหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมค่ะ อันนี้น้ำพริกกุ้งเผาค่ะ ฝาแดง ฝาแดงกุ้งเผานะราคาเดียวกันหมดค่ะหนึ่งร้อยพร้อมส่งค่ะ
ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้น้ำพริกปลาย่างค่ะ
มีน้ำพริกปลาย่าง
หนึ่งร้อย กรัมเหมือนกันค่ะ
ฝากสินค้าของแม่นก
ฝากด้วยนะคะ สินค้าแม่นกค่ะ
ครับผม
อันนี้หมูหยองนะคะสองร้อยพร้อมส่งค่ะ
หนึ่งถุงสองร้อยรวมส่ง
สองร้อยขีดสองร้อยกรัมเหรอ
อาราคา
ราคาสองร้อย
สองร้อยกรัมสองร้อยบาทเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พร้อมส่งเหรอคะแม่นก
พร้อมส่งจ้ะ
ค่ะ
อันนี้สามถุงร้อยพร้อมส่ง
เขาเก็บปลาเหรอคะแม่นก
เขาเก็บปลาค่ะ
อ๋อ
ที่นาจะมีขายนะคะ มี FC เอาไปลงไว้ที่นู่น
ทุกอย่างนี่แม่นกทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ทำเองหมดค่ะทำเป็นขั้นตอนจะลงคลิปทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นกแม่นกก็ฝากช่อง FC เผื่อแม่นกได้ไลฟ์สด
ฝากช่องแม่นกด้วยนะคะ น้ำพริกปลายแม่นกนางแดค่ะ
น้ำพริก by แม่นกนางแด
ค่ะกดไลค์กดแชร์แม่นกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอเป็นกำลังใจให้แม่นกนะครับ สินค้านะฮะอุดหนุนสินค้า
อ๋อเบอร์โทรติดต่อแม่
เบอร์ฮะ
โทรอีกครั้งหนึ่งศูนย์เก้าหกสองแปดสามห้าเจ็ดหนึ่งแปดค่ะศูนย์เก้าหกสองแปดห้าเจ็ดหนึ่งแปด
ช้าๆแม่ โอเคนะคะ
ค่ะเบอร์โทร
เบอร์โทรตามที่แม่นกบอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่อง
มาท่านเบิดบ่
เบิดแล้ว
บ่โอ้เลขงามเลยวะ
สี่ห้าหกสเตทปัด
บัตรเลยครับโอ้แอดบัตรแอดบัตร
ตรงนี้ไม่ค่อยได้ไปตรงนี้นะเดี๋ยว
อืม
ใหญ่ผมค่อยไปช่วยเขาไปช่วยนะ
ครับผม
เขาไม่ไปไหนเราอยู่ที่อยู่เหมือนเดิมแหละเรา
งานเยอะเนาะ
ใช่แล้วก็ว่า
เห็นว่าเปิดร้านยางพร้อมบ่
ครับลากยางด้วย
อืม
แต่ละเช้าต้องไปชาวบ้านเลย
เสียร้านยาง เสียร้านยาง
กำลังหัดเดินมากกว่า
อืม
กำลังหัดซื้อหัดเดินนี่นะ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่ ครับผม
เพราะบารมีหลวงปู่แล้ว
ครับผม สาธุ สาธุ
ก็ที่ที่ FC บอกบอก FC ว่าทำไมไอ้บัตรไม่ค่อยไปจะมาดวงวันนี้เลยเรา
อื ม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงอยู่ที่ที่กกอกแล้วช่วยเหลืองานต่างๆ
ครับผม
ที่นู่นก็ไปเหมือนกันถ้าเป็นงานใหญ่ๆเราก็ไป
ใช่ครับ นานๆไปเนาะ
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่นู่นแล้วเขาไม่ขายด้วยบ้านหลังนั้นเป็นบ้านอยู่ตรงนั้นแหละก็มีงานเราเข้าไป
ครับ ครับผมนี่ครับก็ฝาก FC นะครับผม
ไม่กวาดไม่กวาดอยู่
แอดบัตรโอ้ทีมงานเข้มแข็งนะ
งานแล้วนะคะเห็นไม้กวาดไหมอะ
ภารกิจอยู่ข้างใน
ป้าดาเห็นแล้วค่ะเห็นไม้กวาดไหมเห็นไม้กวาดไหมเราจะเก็บงานแล้ว
โอ้มีการเคลียร์พื้นที่ทำภารกิจต่าง
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะฮะ
ความสะอาด หน้าบ้าน
ก็เดี๋ยวรถเข้าร่มหน่อยนะ ร้อน FC
ส่วนตอนกลางคืนก็ได้เตรียม
ก็เดี๋ยว เคลียร์ของนะ เคลียร์ของ
ในส่วนของ
ตั้งโต๊ะเมื่อกี้ก็เข้าไปตั้งโต๊ะนะครับ ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ของบริษัทนะฮะ
เสร็จแล้ว
ให้เข้าที่นะครับ ข้างในสำนักงานนะครับ
โมง
ก็เดี๋ยวสักพักนะสักพักก็คงเดินทางกลับจำปาดงนะก็เดี๋ยวตามคณะไปนะครับ ตามคณะตามทีมงานไปด้วยกัน
ใบบุญ ก็ไปทางทางลุงช่างเนาะนะครับไปอยู่ที่กกตูมนะไม่รู้ อยู่วัดบ้านกกตูมเสร็จภารกิจก็ไปส่งนะครับเรียบร้อยก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
นะบรรยากาศสดๆนะฮะสดๆเรียวๆนะฮะสดๆเรียวๆที่กกอกนะครับ ตอนนี้เราปักหลักที่กกอกนะครับ น่าจะประมาณครึ่งวันนะ
นี่ก็
น่าจะประมาณครึ่งวันนะครับ
พฤษภาแล้วนะนี่วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดแล้วนี่ก็ยังเหลืออีกประมาณสิบกว่าวันพี่น้องนะครับ ก็จะหมดเดือนแล้ว ก็จะได้ไปโคกหนองนาได้ครับผมต้องไปบาง
อ่าลุงพันธุ์แจ้งข่าวดีแล้ว
เอาแจ้งข่าวดีแล้วไปประจำอยู่โคกหนองนาแล้วเมื่อนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วเหลืออยู่สิบกว่าวันนี่
ครบสามเดือนนะ
สามเดือน
พาดไว้เลยมา
เร็วเลยหรือได้จังหวะเร็วเร็วแบบคือบ้าบยังไม่ได้เห็นอย่างเลย
อืม
มาก็มาแก๊กนะครับพี่น้อง
ผมนึกว่าหัวก็เดือนกว่า
บ่
สองเดือนสี่สามแล้วมั้งเนี่ย
ไม่สามเดือนแล้ว
อืม
สามเดือนแล้ว อืมสามเดือนแล้ว อีกบ่กี่มื้อนี่สามเดือน
ภารกิจ ภารกิจก็แล้วเบิดแล้วเนาะ
ภารกิจก็ยังบ่แล้วเสร็จหรอก
ถ้ามีก็จังไปไหม
แต่ก็ยัง
เที่ยวไปเที่ยวมาไหม
เป็นภาระเป็นอะไรหลายอย่างอยู่ปวดหัวอยู่ไอ้
อืม ครับผมครับผม เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผม
ครับ
ก็กำลังใจน่ะสำคัญ
ครับผม
อ่า
สิ้นเดือนนี้ป่ะกำหนดการอะ
สิ้นเดือนพฤษภานี่แหละ
อืม
วันที่พุละเอาเมดเดือนครับพุละแต่ <laughs> ไปกระทางลุงช่างลุงช่างมาโอ้ย <laughs> ก็เลยเออมันให้มันครบสามเดือนซะนะให้มันครบให้มันเต็มเดือนซะ
อืม ตามห้องเว้าเนาะ
ครับ
เต็มเดือน
เดี๋ยวตอนนั้นบอกอันนี้บอกพอดีนั่นก็เลยให้ครบสามเดือน แต่ก็ยังอันนั้นอยู่ ก็ได้พูดได้คุยกับทางเพื่อนนั่นละในเช้านี้กัน
อืมไปคุยกับลุงช่างละ
อ้าวโอ้เพื่อนกัน
เห็นมารถด้วยเนี่ย
เร็ว
เห็นมารถด้วยเนี่ย
ครับ
รถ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 
คันนี้บอกไม่รถเจ้าบ่นี่โอ้คือมาขับกันบาดเลยโอ้ยว่าสิเอาว่าสิเอาไปอันกับประดงน้ำอยู่ได้ไม่ดาดา
จ้า
เมื่อป้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เมื่อก็เดิมเมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนยันมิท่านเขา
หรือสิไปได้บ่
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อเพิ่นดวนเด้อเพิ่นดวนเด้อ
ข้าทานนะเด้อดุนดวนดุนดวนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอ้เดี๋ยวเฮาไปส่งก็ได้ดาดาเอ้ย มื้อนี้ก็ไอพี่น้องเฮาก็หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเพื่อนๆยูทูบเบอร์เฮานะครับ แล้วก็เรียนทางช่างดำด้วยนะ
ได้มาพบปะ กลับได้มาพบปะกันเนาะไม่ไม่พ่อกันนาน
ครับได้มา อย่างน้อยปีละเทื่อก็ได้มากกอกก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้องนะครับเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องก่อน ผมยังบ่ทันได้เป็นกิจจลักษณะได้นี่ ตั้งแต่ลำมา พี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวเราเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องก่อนสิได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องก่อนแล้วก็สิได้ลงไลฟ์ต่อไป ดีอกดีใจได้พี่น้องมาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้นะ เพราะว่าถ้านอกอยู่นอกโค้งน้องหน้านี่บ่ต้องไปถามเลยว่า เออว่าในใดพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งให้อยู่
ต้องหา ต้องหาคอนเทนต์ตัวเองเนาะ
ครับ
อืมสุดยอดแล้วลุงพันธุ์เนี่ยสุดยอดจริงๆ
เราก็เลยบอกโอ้
เก่ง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 ผมยังยอมรับเลยลุงพันธุ์
ยอมรับเรื่องหยังบ่มีบ่มีหยังเลยไอ้
ลุงพันธุ์สามารถสร้างคอนเทนต์ได้นะผมยอมรับลุงพันธุ์เนี่ยนะ
โอ้ยเฮาก็เฮ็ดไปตามเรื่องตามราวขนาด
สุดยอดนะลุงพันธุ์เนี่ย
บ่มี
ยกโป้ให้เลยนะ
ขนาดนั้นไอ้เดี๋ยว
สู่ต่อไป สู่ต่อไป
อ่าสู้ต่อไป
ครับผม ขอบคุณ
ก็ต้อง
พี่น้อง FC เนาะ
ครับเฮาก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่ด้วยว้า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 ย
<laughs>
ไปทางใดไปนี่ ไปไปนี่
สกิดข่าวโอเค
มาแห้งเลยเนาะนี่
โอเคครับ ขอบคุณลุงพันธ์ครับ แจ้งข่าวเนาะ
ขอบคุณครับก็
ครับผมครับผม
นั่นนะมิถุนาครับก็เมื่อกี้ก็ตอนไปสเอ่อส่งรับพระครับส่งพระเนาะได้คุยกับทางลุงช่างเพิ่นกับได้พูดคุยกันก็
พูดคุยกันหลายอย่างหลายอย่างหลายแนวอืมแจ๋วแจ๋ว
เออหลายอย่างเงียบกริบอยู่ เออนานเมื่อเดือนเนี่ยครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม